ครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวกันน้ำบองนาเกลืออยู่กับผมวุฒิซังอีกแล้วนะฮะ ทุกไอเพื่อนๆเป็นไหมฮะ นี่ผมว่า arena มัน bug นะ งวดก่อนอาทิตย์เมื่อกี้อาทิตย์ก่อนผมเข้าอันดับ 88 นะ rank ตกทุกคนงงมากเลย งวดนี้ผมเข้าอันดับ 2,600 rank ขึ้น เฮ้ย บ้าบอ <laughs> งงงกับ rank นะ ผมคุยในกลุ่มนะ เขาบอกว่าบางคนตกไปถึงบอลเลยนะทุกคน week เมื่อกี้ต้องยกให้ Exia นะทุกคนนะ Exia นะ week นี้ผมก็จะใช้ Exia เหมือนเดิมนะฮะ ไปดูกันฮะ ว่าจะอัด3ดาวนะทุกคนนะ ไปฮะ ผมคุยในกลุ่มเพื่อนบางคนตกไปถึงบอลเลยนะ นี่ผมก็งงกับ rank เนี่ย เข้าอยู่อันดับเมื่อกี้เข้าอาทิตย์เมื่อกี้อาทิตย์ที่ผ่านมานี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยเข้า2,600 2,700 rank ขึ้น แต่อันดับเวลาเข้าอันดับ 88 rank ตกไอ้ผมงง มึงอะไรของมึงเพื่อนบอกอ๋อมัน bug มัน bug ผมก็เลยเข้าใจ ใครเป็นก็คอมเมนต์บอกได้ด้วยนะฮะบอกกันด้วยนะครับว่าคนเป็นเยอะหรือเปล่านะแต่ที่เห็นนี่2คนแล้วนะผมคนนึงอ่ะ กับเพื่อนในกลุ่มบอกว่าอีกคนนึงอ่ะโหตกไปไกลเลยอ่ะ มาดูฮะเราก็กระเสือกกระสนนะพอเอ้ยยาลูกขออภัยด้วยนะฮะเครื่องอาจจะหน่วงนะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยตุ้มไหมลูก เอ้ย สงสัยเราจะโดนดาวตกตายไหมเนี่ยทุกคน อุ้ยเดี๋ยวมันโอเขาก็ยังไม่ตายเราคงไม่รอดนะฮะ โอ้ว่าจะโชว์ Exia ซะหน่อยเดี๋ยวยานแหก แล้วผมโดนอะไรตายมันหน่วงๆอ่ะทุกคนนะขออภัยด้วยนะ อย่านะอย่านะ โอ้มันมีตัวฮิวอ่ะทุกคน มันมีบี้สองตัวเลยมันมีตัวฮิวอ่ะ ถ้าไม่มีตัวฮิวผมชนะได้นะ เรียบร้อยโอ้ ว่าจะชนะไม่ชนะแตกแหกเลยทุกคน ว้า เราก็เอาดับเบิลโอบ้างมาใส่บ้างดีกว่ามั้ง MA เข้ามาไวนะทุกคนนะ เอาใหม่ฮะทุกคน ไม่เป็นไรนะ เกมมีแพ้ชนะอย่าไปซีเรียสมัน แพ้ซึ่งมันหน่วงป่าวะ <laughs> ลุยฮะ ไป MA เขาออกมาไวเกิน แล้วก็ถูๆไถๆเนาะ ผมเอาใส่เล่นกลางคืนนะทั้งคืนเลยผมขายของกลางคืนไง ตอนเช้าก็เป็นเวลานอนตอนเช้านี่นอนยาวเลยฮะ6 ชั่วโมงไม่ได้ไต่ลีน่าเลยแต่กลางคืนนะตีทั้งคืนนะ จะนอนอีกทีก็ประมาณที่5 โมงประมาณเที่ยงยังไม่เสร็จงานเลย เวลาไม่ค่อยมีนะฮะ มันจะดับมันจะรูดตอนที่เรานอนเนี่ยแหละ <laughs> Exia ลูกกำจัดเป้าหมายทำการกำจัดเป้าหมาย MA อย่าเพิ่งลงมา เออ โอ้ยยาเนี่ยเพิ่งแหกนะ โอ้ย โอ้มันฮิวอ่ะ โอ้มันฮิวดีอ่ะ มันฮิวเหรอฮิวเหรอฮิวเหรอ เออ เรียบร้อย มันต้องอย่างนี้ดิดับเบิลโอตาย มันต้อง Exia อย่างเงี้ยต้องขึ้นอีกสักดาวหนึ่งนะทุกคนนะ Exia มันต้องขึ้นอีกสักดาวหนึ่งทำไมไม่เป็นอย่างนี้เมื่อกี้ได้เสียรอบตีฟรีไปเลยบนบนบน เมื่อกี้ทำไมไม่เป็นอย่างนี้ทุกคนเนาะ เมื่อกี้มันหน่วงมากเนาะเสียรอบตีฟรีไปเลย ผมว่าเลยเมื่อกี้มันหน่วงมันก็เลย Exia ก็เลยทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะ โมเข้าไป แต่วีเมื่อกี้แน่นอน ถ้าไม่มีแท้งตัวกันหนาๆนะทุกคน Exia เก็บหมดอะ ยิ่งหลังล้วนมานะหวานเจี๊ยบ บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบเกียรติอะ เกียรติชิลนุยอะไม่เป็นไรฮะ ไปลุยฮะ มาดูกันว่าลิงจะได้พ่นไฟไหมหรือว่าจะโดน Exia สับก่อนอ๋อเมื่อมันไม่แรงนะเมื่อกี้วีคมันเนาะ ถ้าวีคเมื่อกี้ลิงแทบไม่ได้พ่นไฟถ้าจัดมาอย่างเงี้ยครับ <laughs> แนวหลังเนี่ย แหกหมด ผมจะกดให้รีทอกันตีก่อนนะทุกคนนะ มันจะได้ทะลุนะฟึบฟึบ ฟึบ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 เออ เรียบร้อย เฮ้ย แตกไวเท อะไรนี่ <laughs> งงจะโอ้ยรูรีทอของผมสิทุกคน ทุกคนดูสิ ทุกคนดูสิ โหดอยู่นะทุกคน <laughs> ยันแตกแบบไม่ได้ตั้งใจโต๊ะกระจายเลยนะ แต่วีเมื่อกี้เล่นยากจริงนะทุกคนนะโอ้โห มันงี้ผมก็จะใช้นี่ฮะ Double O ฮะลุยฮะทำไมต้องใช้ Double O ฮะ จัดการ VK นะ <laughs> Exia ฟัน VK ไม่เข้า ถ้า Double O ชุดเดียวฮะ แต่ผมต้องลองให้ รีทอล์กอันตีก่อนนะ มาดูกันว่ายานเขากับยานผมใครจะแตกก่อนกัน ว่าใครจะโดนแหกก่อนกัน ลุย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  อะไรเพิ่งกดนะ แต่มาดูผมมันอันตีไวไง ผมยัดถังเต็มเลย ไม่เอาท่าอื่นเลยดิ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ชอบ ประสานงานกัน DK จะได้แตกทีเดียวนะทุกคน แตกยัง ยัง ยัง โอ้โห หายเลย เป็นยังไงทุกคน เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม